มารับเข้าหนึ่งคันครับผม ดูสิ ดูสิ Zx สิบ SE บอกไม่ได้เลยนะว่า <laughs> มันอย่างนี้ คือรถมองภายนอกเข้ามาครับ มันดูแบบดูดูโอเคเนาะ เพราะว่าการดูแลรักษาของเจ้าของครับ เขาค่อนข้างมีการพ่นเคลือบมานะครับ แต่พอเราโฟกัสทีละจุดอะครับ โอ้โหนะครับ โอ้โหมันมันเยอะนะครับ มันเยอะ มันเยอะ นี่ ฝาครอบสเตอร์หน้าเนี่ย เดี๋ยวถอดออกมาเดี๋ยวรู้กันนะครับ ดูสิ ดูใต้นี้ ทุกจุดครับ ทุกจุด ทุกจุดจริงๆ คือเขาอะดูแลรักษารถมา คือล้างมา เคลือบมา อะไรมา มันดีนะ มันไม่ใช่ไม่ดีนะ แต่ว่าถ้าโฟกัสทีละจุดปุ๊บเนี่ยนะครับ มันก็จะเจอในส่วนของ เอ่อคราบที่ฝังลึกนะครับ อ่า ดูดูตรงนี้ ดูตรงตรงนี้น่าเป็นห่วงมากนะครับ ตรงนี้น่าเป็นห่วงนะครับ เพราะไม่รู้ว่าคราบกับสี อ่า สีเขาเรียกขอเรียกว่าแผงคอล่างเนาะ แผงคอล่างเนี่ย สีอลูเนี้ยไม่แน่ใจว่าจะออกหมดหรือเปล่านะครับ อาจจะทิ้งคราบสีเหลือง ตรงนี้น่าเป็นห่วงนะครับ แล้วดูดิว่ามีคราบดินใช่ไหม อ่า ดูคอท่อ ดูคอท่อ โอเคครับ มันจะประมาณนี้ครับ คันนี้เข้ามาทำโปรแกรม Full Detail ครับ และคันนี้ครับเป็น Full Detail เฉยๆ ไม่ใช่เป็น Plus นะ ใช้เซรามิก ยังใช้เซรามิกเป็นตัว G Technic นะครับ แต่นะครับดูดีๆ คันนี้เป็นรถสีด้านนะครับ มีสีเงาเป็นบางจุด ปรับผิวได้เป็นบางจุด บางจุดต้องปรับด้วยวิธีเฉพาะทางของเขาครับ ตั้งต้นตั้งแต่การรื้อล้างครับ ไปยัน เก็บรายละเอียดและเซรามิก coat นะครับ ปรับผิวก่อนต้องปรับผิวก่อนด้วยนะครับ แล้วก็เซรามิก coat อ่าครับ บอกเลยคันนี้งานใหญ่ไม่เล็กแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราดูก่อนนะว่าเราจะรื้อส่วนไหนออก แต่แน่นอนครับ ส่วนนี้รื้อแน่นอน ชุดล่างรื้อแน่นอน ตรงนี้ไม่ค่อยอยากยุ่งกับเขาเท่าไหร่ครับ เพราะว่ามันมี มันมีแผง มันมีชุดเรือนไม้ชุดเขาควายอยู่ตรงนี้ครับ ไม่อยากไปแตะเขาเท่าไหร่นะครับ อ่า แต่แต่ถ้าเราไม่รื้อ เราขอดูก่อนนะว่ามันจะเอี่ยมได้ไหม ถ้าเอี่ยมได้ก็คือไม่รื้อ แต่ถ้าแต่ถ้าไม่เอี่ยมก็คือเดี๋ยวต้องถอดออกมาแล้วก็รีบประกอบเข้าไปดีกว่านะครับ เพราะไม่อยากให้งานมันลามและบานปลายนะครับ โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเรารื้อแล้วล้างหนัก กันก่อนดีกว่าครับผม เอาเลย โอ้โหคอท่อ ไปถู คันนี้ งานอ่ะจะเร่งไม่ได้เลยนะครับดูตรงนี้นะ ดูตรงนี้นะนะครับเพราะว่า ในส่วนนี้ครับ ชุดแปลง detail ของเราอะครับมันเข้าไม่ถึงเครื่องมือเราเข้าไม่ถึงนะครับเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย คือมันเข้าถึงแต่เห็นไหมว่ามันไม่เกลี้ยงเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมว่ามันไม่เกลี้ยง เดี๋ยวส่องยังไงดี โอเค อืม อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมันเข้าถึงแค่ด้านเดียวใช่ไหมเพราะฉะนั้นครับในการล้างเบาของเราอ่ะมันคือต้องล้างหนักอีกรอบนึงนั่นแหละ คันนี้ครับอาจจะต้องลงไปล้างหนักอีกรอบนึงไม่ใช่แค่จบแค่นี้ ดูสิตามชุดพวกนี้ดูสิ ดูสิ คือเมื่อคืนนะครับมันเอาออกไปแล้วแต่ว่ามันเอาออกไม่หมดมันไม่หมดครับขออีกรอบนะครับงานช้าดีกว่า งานไม่จบนะครับเอาแบบจบช้า คอยนาน แต่ มันเลี่ยมดีกว่าอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนะถ้าอย่างเงี้ยนะ ผมไม่ให้ผมยังไม่ปล่อยผมยังไม่ปล่อยกลับนะครับ มันหลายจุดครับ มันหลายจุดคือรถนะครับ เขาใช้งาน เขาล้างมานะครับแต่ก็จะเป็น ขอผมขอใช้คำว่าการล้างที่ไม่ใช่งานผมแล้วกันนะผมขออนุญาตใช้คำนี้แล้วกันเพราะว่างานผมมันต้องเนียบครับมันต้องทุกจุดนะครับสำหรับรถสองล้อครับผมเล่นเนียบทุกจุดแน่นอนอย่างนี้ยังครับขอเพิ่มเวลาในการทำนะครับสำหรับคันนี้นะเป็น Full Detailing นะขอเพิ่มเวลาในการทำอีกหนึ่งวันแล้วกันนะครับขออีกหนึ่งวันนะครับเท่านั้นนะครับ แล้วก็ อ่ะพอรถนะครับมันแห้งแล้วอ่ะมันจะได้เห็นเลยเนี่ยพอมันแห้งแล้วนี่เป็นคราบจาระบีเดิม เอานิ้วป้ายดูครับมันจะมีติดออกมานิดๆหน่อยๆจริงๆคือหมดแล้วนะครับจาระบีจาระบีโซ่นะครับเราจะเรียกว่าจาระบีโซ่นะครับ ตอนนี้โคตรลื่นนะครับสำหรับชุดสเตอร์หน้าหลังเนี่ยตอนนี้คือโคตรลื่นลื่นแบบลื่นมากนะครับลื่นเลยนะครับ อ่ะ นะครับ เมื่อคืนมันไม่เอี่ยมจริงมันมันมันหลายๆอย่างนะครับอ่ะดูตามจุดหลายๆอย่างมันมันยังปล่อยไม่ได้อ่ะเออคือผมปล่อยไม่ได้อ่ะอย่างเงี้ยเดี๋ยวดูข้างในเนี่ยเครื่องมือมันเข้าไม่ถึงครับเดี๋ยววันเนี้ยวันเนี้ยใช้เครื่องมือตัวเดิมแหละนะครับแต่ว่าจะเปลี่ยนจะมีวิธีทำอีกอย่างหนึ่งแล้วกันนะครับตรงจุดพวกนี้ครับไม่ได้ครับเนี่ยดูสปริงโชโซ่โชค ไม่ได้ครับอย่างนี้ไม่ได้ผมปล่อยกลับไม่ได้ อ่ะฮะอ่ะดูก่อนนะครับอืมโอเค ครับผมมา ขออีกรอบไป ฮ่าฮ่า ล้างหนักไปอีกรอบนะครับและตอนนี้ล้างเบายังไม่ได้เคลือบยังไม่ได้อะไรยังไม่ได้ปรับผิวนะครับ มันต้องอย่างนี้ ถ้ามันหนักแล้วมันต้องให้มันได้อย่างเงี้ย คือวันนั้นมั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 นอย่างนี้มันติดอยู่อย่างหนึ่งคือผมพูดตรงๆเลยเพื่อนผมมา แล้วแล้วเพื่อนค่อนข้างมีปัญหาต้องการนั่งคุยกับเราเรานั่งคุยแล้วงานล้างอะครับมันก็เลยหนักมันหนักไม่จริงนะครับมันไม่ได้เป็นหนักจริงพอมันหนักไม่จริงปุ๊บอะขึ้นมาข้างบนแล้วอะล้างใหม่อีกรอบผมยอมเสียเวลาต้องยอมหน้าด้านโทรหาพี่ลูกค้าว่า มัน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 บกพร่องแบบนี้นะครับแล้วเราไม่ปล่อยผ่านพี่ลูกค้าก็เข้าใจครับ อ่ะ ดูนะ คือข้างในมันต้องอย่างนี้นะครับมันจะไม่มีตอนนี้ครับ ขี้ดินหายหมดยางมะตอยหายหมดนะครับ รถนะครับที่มี โซ่จะมีจระบีโซ่หรือนู่นนี่นั่นน้ำยาหล่อลื่นโซ่นู่นนี่นั่น ต้องอย่างนี้ครับ ขาวต้องขาวจริงเครื่องอะครับมันจะไม่ได้ขาวแบบจั๊วะแต่มันจะเป็นขาวแบบออกแนวเหมือนเหมือนมีสภาพการใช้งานเนาะมีคราบสกปรกฝังลึกเนาะเราพยายามพิถีพิถันให้สุดๆแล้วนะครับเรารุนแรงกับเขามากไม่ได้มันจะพังครับไอ้พวกนี้ครับมันพังได้หมดถ้าเรารุนแรงกับเขามากเกินไปนะครับฝาครอบสเตอร์หน้าเรารู้ว่าตรงนี้ต้องครอบเข้าไปแต่เราขออนุญาตนะไม่ปล่อยผ่าน ผมไม่ปล่อยผ่าน ดูนะ มันขาวมันต้องขาวจริงอย่างนี้ ผมให้มันขาวแบบนี้ครับเนี่ยเนี่ยผมผมผมขอแบบนี้ดีกว่าผมยอมเสียเวลานะครับเพราะไม่งั้น ไม่ใช่เราอ่ะอืมเอางี้ดีกว่านะครับ อ่ะ ชุดนี้จริงๆอ่ะมันควรถอดออกแหละนะครับแต่ว่าอย่าถอดเลยนะครับเพราะมันมีมันพ่วงกับพวกกล่องพวกปลั๊กพวกอะไรเยอะแยะไปหมดนะครับเพราะฉะนั้นเครื่องมือเราเข้าถึงแล้ว นะเครื่องมือเข้าถึงแล้วก็จะได้เลี่ยมๆประมาณนี้นะครับเลี่ยมๆนะครับรถออกจากเราไปนะครับ คลีนนะครับอย่างแรกเลย แห้งนะครับอย่างที่สองและอีกอันนึงคือเลี่ยมครับมันต้องเลี่ยมในทุกๆจุดไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่อย่างบางจุดที่มันไม่สามารถที่จะทำได้เพราะว่าเราเองก็ไม่ได้ใช้เคมีที่แรงหรือหนักมากเกินไปอย่างเช่นคราบสนิมตามหัวน็อตนะครับเราอาจจะทำการเช็ดให้เรียบร้อย มา ขัดลบรอย แล้วนะครับ จะได้ประมาณนี้นะครับ โฮโลแกรมต่างๆที่ลึกๆเลยอ่ะมันจะไม่ออกนะครับ พวก scratch deep scratch ไม่ออกนะครับ scratch ออกนะประมาณนี้ ประมาณนี้ อ่ะพวกนี้ครับ มันคือรอยลึกนะครับ ไม่ทำแล้ว เพราะว่ามันถึงจุดที่มันควรจะพอนะครับ มันก็คือต้องพอนะครับ ไปตะบี้ตะบันทำมันจะไม่ใช่รูปนี้ออกมา มันจะไม่สวย มันจะพังนะครับ อ่ะตอนนี้เรากำลังลงเซรามิกครับ ส่วนที่ปรับผิวนะครับ ส่วนนี้ ส่วนผิวเงา มันปรับเป็นการ preset ได้เลยนะครับ แต่ในส่วนของผิวด้านครับ มันไม่สามารถจะทำอะไรได้เยอะนะครับ มันต้องเป็นการทำเฉพาะทาง ทำแล้วก็เกลี้ยงประมาณนี้นะครับ และหลังจากนี้มันจะฉ่ำขึ้นอีกนะครับ fairing นะครับ เราพิจารณาดูแล้วครับว่าจริงๆแล้วอ่ะมันควรจะ coat ก่อนที่จะประกอบขึ้นไป เพราะว่ามันจะทั่วกว่านะครับ มันจะเข้าได้ทุกมุมมากกว่า ฝั่งนี้เป็นฝั่งอะไหล่เป็น part นะครับ ฝั่งนี้เป็นฝั่งของ fairing นะครับ อ่ะชุดอย่างชุด จี บี Racing อันเนี้ยเคลือบให้ครับต่างหากเลยนะครับ ฝาครอบสเตอร์หน้าเคลือบให้ครับ จบๆนะครับ เคมีที่ใช้ครับก็จะเป็นในโปรแกรม Full Detail นะครับ ไม่ได้เป็น Plus เนาะเป็น Full Detail เฉยๆ ก็จะเป็นเซรั่ม Crystal Serum Light นะครับ เป็น Light นะ ไม่ใช่ไม่ใช่ Ultra นะ Light นะนะครับ เอามา observe ไว้ สอง ขวดเลย แล้วก็เปลี่ยนแพ็กเกจด้วยสำหรับปี สองพันยี่สิบสาม ตอนนี้เปลี่ยนแพ็กเกจแล้วนะ เป็นตัวนี้นะ จะบอกว่า นี่แหละนะครับ คือเซรามิกที่เราต้องการนะครับ มาตรฐานดีๆแบบนี้แหละ มันควรจะอยู่บนรถดีๆแบบนี้ของคุณนะครับ อ่ะ มา งั้นเดี๋ยวเรา เริ่มลงเซรามิกกันเลยดีกว่าครับผม จะบอกก่อนว่าทั่วทั้งคันตรงไหนที่มีแลกเกอร์ ตรงนั้นคือลงเซรามิกทั้งหมดครับผม อืม เปิดใหม่กันเลย ไปลูก เสร็จจบพร้อมส่งกลับครับผม Zx10 SE นะครับ คันนี้เข้ามาทำโปรแกรม Full Detailing ฮ่าฮ่า คันนี้ใช้เวลาประมาณ ห้า วันครับ เนี่ยวันนี้วันที่ ห้า วันที่จบประกอบและส่งกลับได้เลยครับ ตรวจสอบรายละเอียดทุกจุดแล้วครับ มันก็จะมีในจุดเสื่อมในบางจุดเดี๋ยวผมแจ้งกับเจ้าของเขานะครับ ก็จะมีจุดที่น็อตไม่ไม่น็อตน็อตหายน็อตหายบ้าง โอเค อะไรบ้างนะครับ นะ ก็นิดๆหน่อยๆสำหรับรถที่ใช้งานนะครับ เลี่ยมๆเนาะ โอ้ ห้าวันน่ะ จับตรงไหนก็เจอ เก็บทุกจุดนะครับคันนี้จะบอกว่าไม่ปล่อยผ่านนะ ไม่ปล่อยผ่านในในหลายๆจุดนะครับดูคอท่อส่องดูแล้วกันนะครับ ผมกล้าพูดได้ว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับสำหรับเรื่องของความเอี่ยมนะครับ ความเนี้ยบที่ชุดสีนะครับ ผมให้เต็มร้อยนะครับ ผมมั่นใจว่ามันเป็นแบบนั้น เพราะผมโค้ด ทุกจุดนะครับ ปรับผิวนะครับ ในส่วนนี้นะครับ กว่าจะใส่ได้ขนาดนี้มันไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ง่ายนะนะครับ แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้แป๊บเดียวด้วย มันยาวๆครับคันนี้ ยาวๆ เพราะว่า ด้วยแลกเกอร์ที่เขาแข็งนะครับ ตรงนี้แข็งมากนะครับ ชุดเนี้ยชุดพวกเนี้ยแข็งมากครับ ก็ปรับแบบใช้เคมีเยอะนะครับ calibrate กว่าจะ calibrate เจอมันใช้เวลานานนะครับ จุดที่มองเข้าไปอะครับ มองเห็นเข้าไปอะครับ ทุกจุด มันต้องเอี่ยม นะครับ จุดนั้นคือมันลอกนะ ไม่เกี่ยวนะครับ อืม โช้คแกนโช้คสปริงโช้คทุกอย่างครับ ต้องเลี่ยมนะครับ สเตอร์หน้าเนาะ สเตอร์หน้าก็อย่างที่เห็นเนาะ กว่าจะจบในส่วนของสเตอร์หน้านะครับ พอเราเราล้างเนี่ยเราล้างเราล้างหนักแล้วว่าพอมันไม่หมดเราต้องมาล้างเบาพอล้างเบาอะครับเราจะเจอว่าพอล้างจุดนี้เสร็จเปื้อนจุดนี้ต่อแปรงต้องเปลี่ยนตลอดนะครับแปรงต้องล้างตลอด แล้วก็ ผ้าต้องเปลี่ยนตลอดเพราะไม่งั้นนะครับมันจะไปสร้างความสกปรกให้กับชุดอื่นนะครับชุดนี้จบต่อด้วยชุดนี้ชุดบนเสร็จชุดล่างต่อชุดล่างเสร็จโอ้โหมายันนี่อีกนะครับโอ้โหมันเยอะไปหมดแต่ก็จบสวยนะครับเอาเป็นว่า ถ้ารื้อออกมา service เมื่อไหร่อะครับสำหรับคันนี้มีการถอดประกอบจุดไหนก็แล้วแต่ผมว่าไม่อายอะ ไม่อายแน่นะครับเพราะผมไล่ เอาให้จบอะอืม เอาให้จบ ใต้ จี บี Racing ตัวนี้ครับ เลี่ยมนะครับจะมีรอยแค่กดทับในส่วนของ จี บี เท่านั้นนะครับนอกนั้นคือเลี่ยมหมดดีหมดนะครับ อืม ท่อล้อช่วงล่างครับจุดแหงนจุดอับต่างๆนะครับเราสอยให้หมดนะครับ ยืนล้างนั่งล้างเสร็จนอนล้างต่อคือเป็นอย่างนี้จริงๆคันนี้ครับโปรแกรม Full Detailing ครับจะเหมาะสำหรับรถที่ใช้งานมาเยอะๆแล้วไม่เคยรื้อล้างนานๆทำทีครับถือว่าโอเคนะ อืม Full Detailing เฉยๆไม่ได้ plus ครับใช้เซรามิกแค่ตัว เอ่อ G Technic Serum Light นะครับ อืม เอี่ยมเลี่ยมเนาะ ประกอบเสร็จเช็คน็อตดีแล้วทุกจุดพร้อมส่งกลับแล้วจริงๆ ครับผม อืม สวยหายเหนื่อยถึงจุดนี้ผมจะบอกว่าผมหายเหนื่อยกับกับเขานะครับแล้วเห็นเขาเลี่ยมๆอย่างเงี้ยรู้สึกมันฟูอ่ะ พอเราพอเราเป็นผมเป็นคนทำอ่ะเนาะพอทำแล้วอ่ะมันเห็นว่ามันเอี่ยมขึ้นมันเริ่มเอี่ยมขึ้นมันเริ่มเปลี่ยนมันเริ่มเอี่ยมขึ้นมันเริ่มเปลี่ยนมันฟินนะ สำหรับผมคือเป็นแบบนั้นนะครับ อืม ตอนที่ผมดูมันเลี่ยมนะ นะครับโอเคงั้นเจ้า Zx10 SE คันนี้ผมขออนุญาตปิดจอไว้เพียงเท่านี้ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ